สวัสดีสมาชิกช่อง SKE นะครับ ก่อนจะมาดูคำเตือน เราไปก่อนที่จะมาดูคลิปนี้นะครับ เรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอ แนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดู10หน่วยบนแล้วก็คู่โต๊ดด้วยครับ10หน่วยบนบวกคู่โต๊ดนะครับ10หน่วยบนบวกคู่โต๊ดนะครับ วันที่16เดือน2นะครับ66นะครับ อันนี้นะครับแคปเอานะครับ เดี๋ยว เรามาดูทางเดินของสูตรนะครับ เรามาดูทางเดินของสูตรนะครับ จะทำคร่าวๆนะครับ สูตรที่1นะครับได้5 6 7สูตรที่2ได้6 7 8นะครับออก69นะครับ ออก69นะครับเข้าตัวชนแล้วครับชนที่6ต่อไป4 5 6สูตรที่1ได้4 5 6สูตรที่2ได้1ได้0 1 2นะครับ หวยออก106นะครับเข้าที่06นะฮะ เข้าที่06คู่ท้ายนะฮะ สูตรนี้ต้องไปกลับด้วยนะครับ สูตรที่1 5 6 7สูตรที่2 0 1 2นะครับ หวยออก106นะครับงวดนี้ เข้าที่06นะฮะ06นะ06ไปกลับนะครับ บางงวดก็จะเข้าคู่โต๊ดนะครับ ต่อไปสูตรที่1ได้901นะครับ สูตรที่2ได้890นะครับออก789นะฮะเข้าที่89นะครับ สูตรที่1เข้า9นะครับสูตรที่2เข้า8กับ9เลยนะครับ ต่อไปงวดต่อไปนะครับ4 5 6กับ901นะครับสูตรที่1ได้4 5 6สูตรที่2ได้901หวยออก805นะครับ เข้าที่5นะครับสูตรที่1เข้าที่5สูตรที่2เข้าที่0นะครับ ต่อไป789นะฮะสูตรที่1งวดสูตรที่2ก็789เหมือนกันนะครับ เข้า ออก93นะฮะเข้าตัวชนนะฮะ9 ต่อไป789นะครับ สูตรที่1 789สูตรที่2ได้901นะครับ หวยออก196นะครับเข้าตัวชนเลยฮะ เข้าเลข9ตัวชนเลยฮะ ต่อไปงวดต่อไป789แล้วก็สูตรที่2 1 2 3หวยออก1519นะครับเข้าที่1เข้าที่19นะครับ สูตรที่1เข้า9สูตรที่2เข้า1ต่อไปงวดต่อไป4 5 6นะฮะสูตรที่1สูตรที่2 0 1 2หวยออก411นะครับ งวดนี้เข้าคู่โต๊ดนะฮะเข้า4กับเข้า1นะครับ เข้าหลักร้อยกับหลักสิบนะฮะ หลักหน่วยด้วยนะฮะเข้า3ตัวเลย ต่อไปงวดต่อไป789นะครับ สูตรที่1สูตรที่2 0 1 2นะครับ คือสูตรนี้นะครับ แคปเอานะครับ คือสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวตั้งให้ตรงกันนะฮะแป๊บนึงนะครับ แคปเอานะครับ สูตรแรกนะฮะสูตรแรก789นะฮะ789สูตรที่2 012นะฮะ พอวินก็ได้แล้วก็จะได้เลข70 71 72นะฮะ80 81 82 90 91 92นะครับ แล้วก็ต้องไปกลับด้วยนะครับ16เดือน2 66นะครับ อันนี้เป็นสูตรทำมือนะฮะแคปเอานะครับ ครับขอให้เลขขอให้เข้าขอให้ปังนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามีคลิปหน้าชุดสรุปบนล่างนะครับ ชุด3ตัวนะครับแล้วก็เลขวิ่งนะฮะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ